วันนี้จำเป็นนะครับ ลงนาไม่ได้ พ่อบ้านพ่อบ้าน <laughs> พ่อบ้านเลยได้มาทำแทนทุกคน อุบิเหตุนิดหน่อย อุบิเหตุนิดหน่อย ไปนาแต่เช้าเลยนะ
แล้วว่าลงน้ำก็ได้ก็ได้ดอก
แกจะไปดำนาให้เขาได้เนี่ยตะลอย คนขยัน
อ่า
คนขยันครับ คนขยัน
อ่าอยู่ไม่ได้ละเอาต้องหาเงินเนาะ
ย่าสู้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 ไปเนาะ
เออถูไป
ทำมาหากินไป
กลัว ฮะ
วันนี้อากาศดีๆเลยทุกคน ท้องฟ้าครึมบ่มีแดดดีเจนเสียดายเนาะอุบิเหตุก็มือนี่แหละโว้ทำบ่งั้นวันนี้ทำแบบ ทำแบบสะใจเลย เหตุไม่ได้เหตุเหตุการณ์ควบคุมบ่ได้ <laughs> ลงน้ำบ่ได้แต่ว่าไฟบังคับ ขึ้นไปแล้วก็ต้องล้างขาทายาดีๆเนาะทุกคนเนาะมันบังคับ เพราะว่ามันมีกาอยู่สีกำเนาะเขาก็เลยมาทำให้ ถ้ามีงานฉันจะได้หยุดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไม่รู้ถ้าหายตอนไหนก็ลงตอนนั้นแหละ มาให้กำลังใจด้วยจ้า <laughs> มาให้กำลังใจด้วยจ้าโอ้บรรยากาศดีๆเนาะ เหลือกาอยู่นู่นติดคลองอีกสองกำสองกำอันนี้เรา อันนั้นแล้วเราดำหมดแล้ว เดินไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในในสวนนะทุกคนจะไปหยอดเม็ดบวบจักหน่อยหนึ่งก่อน ว่าจะหยอดหลายวันแล้ว มาขึ้นฝนละลืมมั้งนี่ ดินเป็นรอยเปียกๆ เขาสูบน้ำใส่หน้าเนาะทุกคนเนาะ นาบดนี่เขาสูบเขาสูบมาจากฝั่งนู้น แต่ว่าหน้าของเรามันติดกันกับอันนู้นเนาะน้ำมันก็หลดอยู่ดอกเพราะว่าดูต้นเขาก็รู้เลยว่าน้ำมันหลด เพราะว่าแปลงมันติดกันไงสูบทางหนึ่งมันก็ถึงกันโอ้หลดหลายอยู่ได้ในน้ำฉันเนี่ย ต้นเขาดำๆอ่ะรู้เลยว่าน้ำหลดหลายเป็นนิ้วเลย น้ำมันแปลงติดกันถ้าถ้าน้ำทางหนึ่งหลดมันก็ของเรามันก็จะหลดไปได้เนาะทุกคน แล้วเราก็สูบน้ำเข้ามาบ่ได้ได้นะ เอ้ยไม่ใช่สูบน้ำเข้ามาไม่ได้สูบน้ำได้แต่ว่ามันเปิดเข้ามาบ่ได้ไงมันต้องสูบเอาไง เมื่อวานนี่ น้ำไหลอยู่วันนี้น้ำลดเยอะ มาถึงแล้วจ้า นี่ ดอกไม้เราต้นหนึ่งนะต้นหนึ่ง ออกดอกแล้วเหลืองสวยดีจังเลย เราซื้อทับทิมสยามมาปลูกนะทุกคน ทับทิมสยาม พ่อบ้านบอกว่าซื้อมาปลูกทำไมวะเราวะฉันชอบกินเนาะแล้วมันก็เป็น ไม้มงคลแบบเป็น เป็นมงคลอ่ะทุกคนปลูกอ่ะ โอ้นี่มะเขือพันธุ์ใหญ่เรานี่นานี่ ปลูกตั้งเยอะเนี่ยเป็นแถวไปนี่ แต่ว่าเหลือต้นเดียวเพราะตอนนั้นฝนมันยังไม่ตกเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเหลือต้นเดียวนี่ก็คือโอเคได้นี่ มันเป็นไรเป็นพันธุ์ใดอยู่ ปลูกเต็มแนวไปซับวางระหว่างฝรั่งเนาะทุกคนเนาะ ดูน้ำเราซี่ดีต่อใจไหม มีน้ำแล้ว สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า